ตอนนี้มาถึงที่สวนสนุกแล้วนะคะนิโคปาร์คเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าเป็นยังไง จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะแวะ แต่ว่าเห็นว่ามันผ่านมาก็เลยแวะหน่อย ไม่รู้ค่าตั๋วเท่าไหร่ เดี๋ยวให้คนอินเดียไปดูให้ก่อนว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้าง ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรเล่นบ้างตามมา ไปซื้อตั๋วกันไปซื้อตั๋วกัน จ่ายค่าตั๋วมาเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้มากันสามคน หมดไปสองร้อยสี่สิบรูปีตอนนี้ขึ้นรถรางแล้วกำลังจะพาไปชม สถานที่ของเล่นต่างๆ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูกันต่อนะคะ คนอินเดียเวลาเขาขึ้นรถเขาอยู่เฉยๆเขาก็ต้องกิน อยู่เฉยไม่ได้เขาต้องกินตลอด เพราะว่าผู้หญิงที่มีหุ่นอวบๆมีพุงพุ้ยๆอันนี้คือสวยใน ในของประเทศเขา อ่ารถรางออกแล้วค่ะ รอประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้ รอให้คนเต็มก่อน สวนสนุกดูเหมือนจะไม่มีอะไรมากเนาะ คงคง คงสู้ดรีมเวิลด์บ้านเราไม่ได้ ซ้ายมือ เป็นเหมือนรถไฟค่ะ แต่ว่าไม่ใช่รถไฟตีลังกานะ เป็นรถไฟลงมาในน้ำแล้วก็เปียกกันไปตามๆกัน เดี๋ยวดูซิมีอะไรอีก ก็มีของกินขายระหว่างทาง มีชาร้อน คนที่นี่ชอบกินชานมกัน ภาษาที่นี่ชานมของเขาเรียกว่าใจ กินใส่เอ่อถ้วยเครื่องปั้นดินเผากินเสร็จแล้วขว้างทิ้งเลย ไม่ต้องล้าง ขว้างถ้วยทิ้งเลย รสชาติเป็นยังไงยังไม่รู้ยังไม่ได้ลองกิน เดี๋ยววันหลังพาไปลองกินนะคะ เจอแล้วเครื่องเล่นอันนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง เดี๋ยวรอดู เหมือนว่ามันจะเป็นรางรถไฟ อ๋อ แล้วก็เป็นรถไฟจริงๆ แต่ยังไม่มีใครเล่นเลย เที่ยวชมกันไปก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นรถไฟล่องน้ำสไตล์อียิปต์ อันนี้เด็กน่าจะเล่นได้นะ ดูเราไม่หวาดเสียว ก็คือล่องไปตามน้ำเรื่อยๆ เข้าถ้ำไปมีสัตว์ประหลาดอะไร ข้างทางก็จะมีของกินเล่นขายเป็นเรื่อยๆนะคะ อ๋อ แล้วมีสระน้ำด้วยสระน้ำอยู่ฝั่งนู้น จะมีสไลเดอร์ลงมาให้เล่น เดี๋ยวลองก่อนไปดูสระน้ำ ถ้าเสาร์อาทิตย์คงคงเยอะกว่านี้ เพราะว่าที่นี่เขาก็ทำงานหยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน ก็คือเราจ่ายค่าบัตรผ่านประตูมาแล้วเนี่ยคนละแปดสิบรูปี ถ้าเราจะเล่นอะไรเราก็ต้องจ่ายเพิ่มตามราคาเครื่องเล่นอันนั้น ม้าหมุน มีม้าหมุนด้วย ตอนนี้ลงรถรางมา มาจอดอยู่ที่เป็นจุดชมวิวนะคะ เหมือนหอไอเฟลจำลอง ก็มองไปเห็นทัศนียภาพรอบๆ นู่นก็ยังไม่เสร็จ นี่ก็ยังไม่เสร็จ มีไวกิ้งก็ก็ยังไม่เสร็จ รถไฟก็ยังไม่เสร็จ แล้วก็ก็คือแต่ว่าเขาก็สนุกของเขานะ แต่ว่าคนอินเดียเขาก็คง happy นี่คือนี่คือสวนสนุกในเมืองใหญ่แล้วนะ ก็จะมีเด็กๆมาเล่นกัน มีรถบัมป์แล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยจะไม่ทันสมัยเหมือนกับบ้านเรา บ้านเราจะค่อนข้างทันสมัยกว่าเยอะ ราคาตั๋วก็ไม่แพงค่ะ บางอย่างเนี่ยอย่างเรืออันนี้ก็จะตกอยู่ที่ ยี่สิบ รูปีต่อคน แต่ว่าถ้าเกิดเหมาแพ็กเกจทั้งสวนสนุกก็ต่อคน สองร้อยห้าสิบ รูปี ก็จะเล่นได้ทุกอย่าง มีเครื่องเล่นบางอันก็เสียไปเยอะ สร้างไม่เสร็จก็ยังมีอีกเยอะ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ บ้านผีสิงอยู่ทางนู้น ชื่อว่าสแกรี่ ซ่อมเหมือนกัน อันนี้ดูน่าสนใจหน่อยแต่ก็เข้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าปิดอยู่ซ่อมอยู่ ตรงนี้ฝั่งนี้ อ่า รางน้ำที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นเรือเรือยางเรือยางปั๊ม เขาก็จะล่องเล่นกันมาเรื่อยๆ ตรงนี้มีอาหารขายอาหารอินเดียขายอยู่ฝั่งนี้ ส่วนมากก็จะเป็นพวก ไก่ เนื้อไก่ปลา เพราะว่าเขาไม่ค่อยกินหมูกัน เนื้อก็ไม่ค่อยกินนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วประมาณสี่ห้าโมงเย็นได้แล้ว คนไม่มากเท่าไหร่เพราะเป็นวันธรรมดา เสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะ มีสระว่ายน้ำด้วยตรงนั้น โอเค เดี๋ยว ไปดูที่อื่นกันต่อค่ะ